ในขณะนี้นะครับศูนย์วิทยุรับแจ้งเหตุของหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบได้รับแจ้งว่าได้เกิดอุบัติเหตุรถยนต์วิ่งย้อนศรทำให้เกิดเหตุรถชนกันจำนวนหลายคันบนถนนสุขุมวิทเส้นทางขาเข้าสัตหีบช่วงก่อนถึงแยกไฟแดงตำบลบางสะเล อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้จะเป็นเช่นไรนั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปติดตามรับชมนะครับและตอนนี้จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณด้านหน้าที่ทุกท่านเห็นในตอนนี้แหละนะครับซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยพร้อมรถกู้ชีพได้เข้า คลี่คลายสถานการณ์แล้วนะครับ ส่วนผู้ก่อเหตุหรือผู้ที่ขับขี่รถที่ย้อนศรมานั้นด้วยสาเหตุใดนั้นเดี๋ยวเราจะไปติดตามรับชมกัน นะครับและรถยนต์คันนี้นะครับก็เป็นรถที่ได้ก่อเหตุวิ่งย้อนศรมานะครับทำให้ชนกับรถยนต์ที่จอดอยู่บริเวณข้างทาง ครับส่วนรถคู่กรณีนะครับก็เป็นรถเก๋ง Honda Civic หมายเลขทะเบียน1กไก่พสำเภา3759หมวดจังหวัดกรุงเทพมหานครซึ่งได้ถูกชนบริเวณด้านหน้าอย่างรุนแรงจนรถกระเด็นมาไกลประมาณ100 เมตรท้ายรถนั้นได้กระแทกกับทาง barrier เกาะกลางถนนนะครับจนได้รับความเสียหายทั้งหน้าและหลังนี่นะครับก็เป็นรถคู่กรณีที่จอดอยู่เฉยๆแต่ต้องถูกรถของคุณป้าชนจนได้รับความเสียหายอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ประกันก็กำลังเข้าเคลียร์ เข้าประเมินนะครับและออกใบเคลมให้กับทางคู่กรณีที่ได้รับความเสียหายในเวลานี้แหละนะครับ ป้าจ๋าแล้วก็กระป๋องเบียร์ที่อยู่ในรถป้ากินมาเมื่อไหร่จ๊ะ ดื่มมาเมื่อไหร่จ๊ะ
ไม่กิน
ป้ามีญาติไหมเดี๋ยวติดต่อญาติให้ครับมีญาติไหมเดี๋ยวให้ญาติมารับครับ
ไม่มี
ไม่มีญาติหรอ มีประกันไหมรถมีประกันไหมครับ
มีค่ะ
มีประกันนะ
แจ้งประกันให้หน่อยค่ะ
ป้ามีเล่มประกันไหมจ๊ะเดี๋ยวแล้วแจ้งประกันให้ ขอเล่มประกันหน่อยจ้า
1165 2265
ครับ
3365
อันนี้เบอร์ใครครับ
เบอร์ประกัน
เบอร์ประกัน พี่ครับพี่เป็นเจ้าของรถคันนู้นเหรอครับ รถวิ่งมายังไงอะครับพี่
รถที่จอดอยู่ข้างทางเนี่ยค่ะ
รถของพี่คันนู้นนะ
ใช่
จอดอยู่ข้างทางครับ
แล้วเขาอะขับย้อนศรมาชน แล้วรถก็ไหลไป จนไป ติดอยู่ barrier ไง
ครับคือพี่จอดรถไว้เฉยปกติ
ใช่
เขาวิ่งย้อนศรมาชนด้านหน้าพี่เหรอครับชนท้ายพี่
ใช่ค่ะเขาจอดอยู่นี่เลยเนี่ยน้อง
ครับ
เสื้อแดงมานี่หน่อย มาบอกเขาหน่อยว่าเป็นยังไง
พี่ครับพี่ขออนุญาตนิดนึงครับพี่เล่าเหตุการณ์อีกทีเนี่ยคือตอนเกิดเหตุมันเป็นยังไงครับพี่
เขาย้อนศรมาครับ
รถเก๋งคุณป้าเนี่ยเหรอครับ
ใช่ใช่ย้อนสอน
เขาย้อนศรมาจากไหนครับพี่ที่พี่เห็นนะ
น้องที่ขับแฟดเขาบอกว่าตั้งแต่หน้าบุญถาวรนะ
ครับ
ย้อนลงมาเลยขับเร็วด้วย
ต้องครึ่งกิโลเลยนะ
ย้อนลงมานี่เลย
ครับแล้วตอนที่พี่ตอนมาถึงตรงนี้พี่เห็นแล้วมันเป็นยังไงฮะตอนนั้น
ครับ ก็ คันขาวเขาจอดอยู่ตรงนี้เนาะ
คันขาวคือรถเก๋งคู่กรณีนะจอดอยู่ตรงริมถนน
เนี่ยจอดอยู่ตรงรถPCX เนี่ยตรงเนี้ยแล้วป้าแกก็ย้อนมาชนแล้วคันขาวก็กระเด็นไปนู่นเลย
ครับ ชนแรงไหมครับพี่
แรงอยู่นะเสียงดังเลย
ชนแรงจนรถเนี่ยพุ่งไป100 เมตรได้เลยนะ
ถอยหลังไปนู่นเลย
ครับแล้วเบื้องต้นหลังจากชนแล้วคุณป้าเป็นยังไงครับตอนนั้น
ครับ หมดสติ
หมดสติ
ใช่ใช่
แล้วมีอาการอย่างอื่นไหมครับ
ไม่มีครับ
เขาเมาไหมดูแล้วท่าทาง
ไม่น่าเหลือ
ไม่น่ารอดเนาะครับพี่
ไม่น่ารอด
ครับแล้วมีเขาไปชนรถใครก่อนหน้านี้ไหมครับพี่
ไม่มีครับไม่มีเนอะ
เกือบชนเนาะ
มีแต่เกือบ
เกือบชนเนาะครับ คนแถวนี้เปล่าพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ใช่
ครับ
แต่ขับเร็วอยู่อะ
ครับ
ย้อน
ซึ่งตอนนี้นะครับคนขับนั้นไม่ยอมลงจากรถนะครับแล้วก็พยายามที่จะเข้าเกียร์รถเพื่อจะออกจากจุดเกิดเหตุหรือหนีออกจากจุดเกิดเหตุไปให้ได้นะครับ ซึ่งรถนั้นก็ยังไม่สามารถเคลื่อนตัวไปได้แล้วรถยนต์ตอนนี้เครื่องยนต์ก็ดับไปแล้วนะครับแต่ทางเจ้าตัวนั้นคาดว่ายังอยู่ในอาการมึนงงหรือมึนเมานะครับยังพยายามที่จะขับรถคันนี้ออกจากจุดเกิดเหตุไปโดยที่ไม่รู้ว่ารถนั้นได้ถูกพังชนพังเสียหายยับเยินแล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็น ภาพที่คนขับพยายามจะเคลื่อนตัวออกจากจุดเกิดเหตุไปนะครับ ครับและในขณะนี้นะครับทางคนขับรถนั้นได้ลงจากรถในสภาพเดินโซซัสโซเซ ก่อนที่จะเสียหลักล้มลงกับพื้น และก็หัวพิงอยู่ที่บริเวณถังขยะข้างทางดังที่ปรากฏทุกท่านได้เห็นในภาพตอนนี้เลยนะครับและในขณะนี้คนขับซึ่งเป็นหญิงสาวอายุประมาณ70 ปีนะครับคุณป้านะครับได้ นำหัวพิงถังขยะนอนหลับอยู่บริเวณข้างทางนะครับตอนนี้อยู่ในระหว่างที่รอหน่วยงานเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุเพื่อเข้าคลี่คลายสถานการณ์นะครับ รวมถึงจะได้มีการควบคุมตัวคุณป้านั้นไปยังสถานีตำรวจภูธรสัตหีบหลังจากนี้แหละนะครับ
ข้างหลังอ่ะ รีบจอด
ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนั้นพยายามเกลี้ยกล่อมผู้ขับขี่ให้ลงจากรถนะครับแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับคนขับไม่ยอมลงจากรถแต่อย่างแต่โดยดีนะฮะ ซึ่งตอนนี้ มีอาการลักษณะคล้ายคนเมาสุรานะครับแต่เบื้องต้นก็ต้องรอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการในการเป่าวัดแอลกอฮอล์เสียก่อนนะครับจึงจะสามารถชี้ชัดได้ว่าคุณป้านั้นมีอาการเมาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับแต่จากการตรวจสอบภายในรถก็พบว่าพบกระป๋องเบียร์นะครับยี่ห้อดังนะครับอยู่ภายในรถบริเวณด้านเบาะหลังนะครับซึ่งก็ไม่ทราบว่าคุณป้านั้นได้ทานมาตั้งแต่เมื่อไหร่หรือดื่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับตอนนี้ตำรวจจะคุมตัวไปทำการเป่าวัดแอลกอฮอล์ที่โรงพักรวมถึงได้มีการเรียกประกันมาทำการดำเนินการในการซ่อมแซมให้กับรถคู่กรณีและรถที่เกิดเหตุขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับต่างฝ่ายก็ต่างวุ่นกันเลยทีเดียวตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าผู้ขับขี่คุณป้าไม่ยอมลงแต่รถไม่ยอมลงจากรถแต่โดยดีนะครับ มีรายงานว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์โดยให้คุณป้านั้นเป่าแล้วพุ่งสูงถึง 157 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินคดีในความผิดฐานเมาและขับเป็นเหตุให้ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหาย